สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับ 28 พฤษภาคมนะครับ ก็เป็นวันที่แฟนๆทุกท่านรอคอยนะครับ กับเกมนัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็ตอนนี้ เดินทางมาถึงรอบชิงแล้ว เป็นการพบกันของ 2 ทีมดังของอังกฤษแล้วก็สเปนก็คือลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดนะครับผม สองทีมนี้เจอกันมาก่อนเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ เป็นการรีแมตช์นัดชิง ซึ่งปีนั้นเนี่ย เป็นทางฝั่งของมาดริดนะครับที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 3-1 นะครับ เกมนั้นต้องบอกว่าเป็นฝันร้ายของลิเวอร์พูลเลยนะ จากการ มี ปัญหามากมายทั้งเรื่องของอาการบาดเจ็บของซาร่าที่ไหลหลุด แล้วก็ความผิดพลาดของ คาริอุสที่เสียประตูง่ายๆถึง 2 ประตูนะครับ ก็เป็นตาบาปเลยนะครับในชีวิตของเส้นทางค้าแข้งนะครับ วันนี้นะครับทั้งสองทีมมาเจอกันอีกครั้งนึงต้องบอกว่าสถิติที่ผ่านๆมาผลงานของทั้งคู่ถือว่าจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยผลงานดีต่อเนื่องนะครับ ชนะมารัวๆเลยนะถึงแม้ว่าปีที่ผ่านมาจะเป็นแค่รองแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ผลงานโดยรวมถือว่ายอดเยี่ยมนะครับไม่แพ้ใครมา 18 เกมติดต่อกันจากทุกรายการแล้วก็ชนะได้ถึง 15 เกม ผลงานดีมากๆนะตอนนี้คือลิเวอร์พูลคว้าไปแล้ว2แชมป์นะก็คือลีกคัพแล้วก็เอฟเอคัพนะครับ ส่วนมาดริดนะครับก็ผลงานดีไม่แพ้กันนะครับไม่แพ้ใครมาก็จริงๆอ่ะช่วงหลังอ่ะ อาจจะสะดุดบ่อยเพราะว่าคว้าแชมป์ไปแล้วนะแต่ว่าก่อนที่จะคว้าแชมป์เนี่ยก็คือผลงานดีมากๆเหมือนกันนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าทั้งสองทีมมีภาษีดีพอๆกันนะในการคว้าแชมป์รายการนี้นะครับก็ต่างฝ่ายต่างมีจุดเด่นที่ดีอย่างมาดริดเนี่ยเป็นทีมที่มีแดนกลางที่แข็งแกร่งนะครับพวกโทนี่โครสคาเซมิโร่แล้วก็ลูก้าโมดริชนะครับแล้วก็มีเบนเซม่าเป็นทีเด็ดในเรื่องของการล่าสกอร์ซึ่งปีนี้ผลงานดีมากกับการยิงไปแบบกระจุยกระจายเลยนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่มีระบบ pressing ที่ดีแล้วก็แนวรุกวางผลได้หลายคนนะครับ นอกจากซาร่าแล้วก็จะมีพวกมาเน่มีลูดิอาสที่เป็นอาวุธใหม่ก็เล่นได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับก็วันนี้ต้องบอกว่าทั้ง2ทีมมีโอกาสดีพอๆกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเลือกเชียร์สักทีหนึ่งผมคิดว่าภาษีของชุดขาวค่อนข้างดูดีกว่าตรงที่ พวกเขาเป็นแชมป์ที่มากที่สุดในรายการนี้นะครับที่ 13 สมัยแล้วก็ สถิติค่อนข้างดีกับการเล่นนัดชิงชนะเลิศนะครับเพราะว่า ตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับมาดริดเข้าชิง UCL มาทั้งหมด 16 ครั้งนะครับคว้าแชมป์ไปถึง 13 ครั้งด้วยกันแล้วก็ 7 ครั้งหลังสุดที่ เตะรอบชิงชนะเลิศนะครับชนะทุกเกมนะครับสถิติ 100% ผลงานดีมากๆวันนี้เนี่ยราคาเปิดมาให้ลิเวอร์พูลต่อ 0.5 กับการเล่นที่สนามกลางผมคิดว่ามันมากเกินไปหน่อยนะคือมาดริดก็เป็นทีมที่สูสีกันในเรื่องของคุณภาพทีมคือไม่ได้รองกว่าแต่อย่างใดผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ถ้ามองตามราคานะครับในช่วง 90 นาทีผมคิดว่ามาดริดสู้ได้ไม่น่าแพ้แล้วก็ด้วยความที่เป็นทีมที่ ค่อนข้างถูกโฉลกกับการเล่นนัดชิงผมคิดว่าโอกาสเป็นแชมป์มีมากกว่าลิเวอร์พูลด้วยซ้ำไปนะครับผมให้เลือกเชียร์ที่มาดริดก็แล้วกันนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นหนึ่งคู่นะครับที่ คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับเป็นเกมที่ทุกท่านรอคอยนะครับก็สุดท้ายแล้วขอให้สมหวังกับการเชียร์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ